เรียกได้ว่ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งนะคะ กับ Huawei Series P ค่ะ ที่ตอนนี้นะเขาทำการ rebranding ใหม่ได้ชื่อว่า Pura กับ Huawei Pura เจ็ดสิบ Series ค่ะ ยกทัพมาถึงประเทศไทย สาม รุ่นด้วยกัน จุดเด่นของรุ่นนี้ที่อยากจะบอกทุกคนคือกล้องหดได้ค่ะ พูดไม่ผิดหดได้จริงๆ HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series ตอนที่เปิดตัวในจีนเนี่ยคือของหมดรัวๆเลยค่ะ เป็นมือถือที่ไม่มีการเปิดตัวมาปุ๊บวางขายเลย แต่ได้กระแสในจีนเต็มๆ ขนาดคนจีนเองเนี่ยเขาเรียกกันว่าแย่งซื้อเลยล่ะ ขอเกริ่นหน่อยนะคะว่า Huawei Pura เจ็ดสิบ Series เนี่ยก็คือ Huawei P Series ต่างๆอะแหละ แต่ว่าเขาทำการ rebrand ปรับเปลี่ยนจนได้ออกมาเป็น Pura นั่นเองค่ะ รอบนี้เป็นการเปิดตัวในประเทศไทยทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน คือ Huawei Pura เจ็ดสิบ Huawei Pura เจ็ดสิบ Pro แล้วก็ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra วันนี้ค่ะทุกคนซีจะจัดเต็มกับ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra ในที่อยู่ในมือซีนี่เองค่ะมาเริ่มกันที่ทีเด็ดของโทรศัพท์มือถือกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่า Huawei Pura เจ็ดสิบ Series เนี่ยอัดเน้นเรื่องกล้องที่ทุกคนเห็นกล้อง สาม ตัวบ่มๆตัวนี้นะคะ ไม่ได้ทำมาเพื่อความยิ่งใหญ่สมราคาอย่างเดียว เพราะสเปคก็จัดหนักจัดเต็มเช่นกัน เอาเป็นว่าสเปคไม่น่าจะทำให้คุณผิดหวังนะกับตัว Pura ใครคุ้นเคย Huawei P Series อยู่แล้ว ถ้าจำได้นะจะรู้ว่าประสิทธิภาพการถ่ายรูปในรุ่น P Series เนี่ยคือตัวตึงเลย รุ่น Pura เจ็ดสิบ Ultra ก็คือพี่ใหญ่สุดของเขาแล้วใช่ไหมคะในซีรีส์กล้องหลักค่ะ Main Camera เนี่ยนะคะจะให้ความละเอียดมากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ หนึ่ง นิ้ว จริงๆต้องบอกเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่หัวเว่ยมีการเอาเซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วมาใช้แบบจริงจัง ข้อจำกัดหลายๆอย่างก็คือรูรับแสงเนี่ยปรับได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดหก ถึง เอฟ สี่จุดศูนย์ แถมมีระบบเซนเซอร์กันสั่น Shift โอ ไอ เอส มาอีกด้วย ทีเด็ดคือลูกเล่นค่ะทุกคน การที่เลนส์บ่มๆใหญ่ๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่าเวลาเราเปิดใช้งานกล้องเนี่ยมันจะสามารถยืดหรือหดกลับเข้าไปได้ ให้ความรู้สึกเหมือนกับกล้องจริงๆ เออ และนี่คือไฮไลท์ของตัว Pura เจ็ดสิบ Ultra เลยก็ว่าได้ ถามว่ามันดียังไงเหรอคะ ยืดๆหดๆได้นะคะ การรับแสง การเก็บแสง และการ protect lens สามสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำไมตอบโจทย์ว่ากล้องยืดออกมา ความที่กล้องของมันยื่นออกมาอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของฝุ่นหรือการดูแลรักษาของเราบ้างที่เราอาจจะมีความกังวลก็แล้วแต่การใช้งานของคนเลยค่ะ หัวเว่ยเขาเคลมว่าการยืดหดนี้นะคะทนทานอยู่ประมาณ สามแสน ครั้งเลย การดูแลรักษาก็ จริงๆแล้วก็ต้องมองว่าอาจจะมากกว่ากล้องทั่วไปที่ยืดได้หดได้นึกออกไหมอ่ะวิธีคิดในการดูแลการยืดหรือหดเก็บเนี่ยนะคะก็น่าสนใจตรงที่ว่าเวลาถ้าเกิดเราสลับไปใช้กล้องหน้าเนี่ยกล้องด้านหลังก็จะหดเก็บอ่า หรือถ้าคุณทำมือถือตกนะคะ กล้องก็จะทำการหดเก็บอัตโนมัติเพื่อปกป้องตัวเองทันที ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเกินไป เทคโนโลยีมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานสบายๆของเราอยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะค่ะ อีกอย่างคือพอเลนส์เขายืดหดได้แบบนี้นะคะ ระยะโฟกัสของกล้องมือถือที่เซ็นเซอร์ใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เข้าใกล้มากไม่ได้ อันนี้ก็ต้องรู้แต่ Huawei เขาทำได้นะกล้อง Ultra Wide ของเขาตัวนี้นะคะ ก็ให้ความละเอียดมากถึง สี่สิบ ล้านพิกเซล มากกว่าอีก สอง โมเดลในรุ่นเดียวกันน่ะถึง สี่ เท่าเลยนะ มาดูเรื่องของกล้อง telephoto ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกล้องที่แบบเราได้ใช้บ่อยๆนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันนะคะ สามารถซูม optical สูงสุด สามจุดห้า เท่า ซูมดิจิตอลไปร้อยเท่า และรองรับโหมด macro ใกล้สุด ห้า เซน แถมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ก็ให้มาเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าอัดสเปคเกี่ยวกับกล้องมาไม่ยั้งเลยอะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยนะทุกคนก็ไม่ได้ต่างกันมากใน สาม รุ่นค่ะ ก็คือให้มาเท่ากันประมาณ สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่งซีชอบตรงที่การถ่ายวายคือเป็นกล้องหน้าที่ถ่ายวายมุมกว้างได้ด้วยนะคะ Huawei Pura เจ็ดสิบ Pro กับ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra เนี่ยจะมีการแถม Auto Focus มาให้ด้วยในกล้องหน้า เพราะฉะนั้นคุณจะสะใจในกล้องหน้าที่ทั้งความละเอียดสูงและวายและโฟกัสได้ดีด้วย ถ่ายรูปเพลินมากนะคะ ฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ให้มาครบ โหมดต่างๆ พื้นฐานที่จำเป็นก็คือครบครันไม่ต่างจากรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายในที่แสงเยอะ โหมดกลางคืน หน้าชัดหลังละลาย คือถือว่ามันเป็นกล้องมากกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วณจุดนี้ค่ะส่วนในกล้องหลังนะทุกคนคือเสริมให้นิดนึงนะคะ มันจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเข้าเป็นที่โหมด photo นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ลูกศรข้างล่างจะมีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า X-Mage ซึ่งมันพอกดปั๊บเนี่ยจะเป็นการถ่ายพร้อมกับฟิลเตอร์เลยค่ะ นี่เป็นเทคโนโลยีของทาง Huawei ที่เขาพัฒนาขึ้นมาทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปใส่ฟิลเตอร์ข้างหลัง คือดูแล้วรู้สึกว่าในแสงนี้บรรยากาศประมาณนี้อยากเปลี่ยนก็จิ้มได้เลยนะคะ มันไม่หายไปค่ะ แต่ว่าอันนี้ซีว่าดีตรงที่ว่าเวลาที่เราชอบฟิลเตอร์นี้แล้วเรารัวภาพหลายๆภาพไปไปเซตอะมันจะเป็นอัลบั้มภาพที่เราไม่ต้องมานั่งแบบปรับฟิลเตอร์ที่หลังถ่ายแล้วได้เลย ใส่ฟิลเตอร์แบบนี้ อ้าว สวยกดถ่ายเลย ที่เด็ดเรื่องของกล้องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ snapshot โหมดถ่ายภาพด้วยความเร็วสูง อันนี้พอเราเปิดโหมด snapshot เนี่ยลองเอาไปถ่ายกับวัตถุที่มีการเคลื่อนที่เร็วๆนะคะ ภาพที่ถ่ายออกมาคือนิ่งเหมือนกับวัตถุหยุดอยู่ตรงหน้าจริง แบบนี้คือต้องบอกว่าการถ่ายกีฬาหรือการถ่ายรถแข่งหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ ดุกดิกดุกดิกเหมาะมากเออบางทีก็คือสำหรับคนที่แบบสายเต้นเนาะแบบว่าอยากจะโพสอะไรที่มีความสะบัดผมสะบัดกระโปรงหรือว่าบัลเล่ต์อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้นะ
เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night Oh baby.
และแน่นอนนะคะว่า เอ ไอ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในสมาร์ทโฟนใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยจะมารีวิวมือถือในปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนก็จะแบบแล้วพี่สิคะ Huawei Pura เจ็ดสิบ Series เนี่ยมี เอ ไอ หรือเปล่า มี อันที่หนึ่งเลยคือเรื่องของ เอ ไอ Gesture Control เราสามารถโต้ตอบโดยที่เราไม่ต้องแตะจอได้ เช่นตอนที่เรากำลังกินข้าวใช่ปะแต่อยากเล่นโทรศัพท์ อยากอ่านข่าว อ่าโหมดนี้จะเอาไว้ใช้งานแบบนั้นเลยค่ะ อันที่ สอง คือเรื่องของ เอ ไอ Privacy View เป็นการป้องกันความเสี่ยงที่คนอื่นจะแอบมอง เด้งแจ้งเตือนหรือข้อมูลส่วนตัวของเราได้อ่าหน้าจอสามารถเปิดค้างไว้ขณะที่เรากำลังมองใช่ไหมคะว่าง่ายๆคือว่าปกติเวลาเราไม่ได้มองหรือไม่ได้สัมผัสหน้าจอ ไม่ได้เปิดให้หน้าจอสว่างตลอดเวลา หน้าจอจะดับไปเอง อันนี้คือปกติ แต่เครื่องนี้เมื่อเรามองหน้าจอตลอด หน้าจอจะไม่ดับค่ะ มีการ track ตา เออ มาดูเรื่องดีไซน์ภายในตัวเครื่องทั้งด้านหน้าด้านหลัง ดีไซน์หน้าจอไม่มีอะไรพูดถึงนะคะ เพราะว่าเหมือนโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นๆ ไม่ได้มีความต่างเยอะ แต่ก็ที่แปลกตาและสะดุดตามากๆก็คือนี่ค่ะ โมดูลกล้องค่ะ ปกติเราจะเห็นดีไซน์เป็นแบบสี่เหลี่ยมวงกลม HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series เข้ามาในรูปแบบสามเหลี่ยมนะจ๊ะอ่าจริงๆ คอนเซปต์เขานะคะก็คือ The Penrose Triangle หรือว่ารูปแบบที่เป็นไปไม่ได้ คือตอนเปิดตัวเขาบอกว่ารุ่น Pura เนี่ยเป็นการแสวงหาทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อ่าเป็น Mission Impossible นึกออกไหมแต่ดูแล้วน่าตื่นเต้นดีนะคะ น่าค้นหา ในรุ่น Pura เจ็ดสิบ Ultra เนี่ยจะมี สอง สีด้วยกันคือสีดำแล้วก็สีเขียวอันนี้เลยนะคะชื่อว่าตัวดีไซน์เนี่ยให้ความรู้สึกแบบหรูหราทันสมัย เพราะกิมมิคแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยคือลวดลายที่นี่เห็นไหมคล้ายๆกระเป๋าแบรนด์หรูเขาบอกว่าวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยเป็นวัสดุหนังวีแกนนะคะ แล้วก็เสริมลวดลายลงไปแต่แบบไม่ต้องให้เด่นชัดมาก พอให้ดูแบบ glam ๆมีกิมมิคก็พอเอ่อ quite luxury รอบนี้ค่ะ Huawei proudly present ตัวท็อปอย่างตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra มาก ๆ สำหรับสีภายนอกถือว่าโอเคเลยสะดุดตาพอสมควร เพราะว่าลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครใส่เคสเข้าไปก็มีความเสริมความชิคในกิมมิคต่างๆ เรามาดูสเปคที่หลาย ๆ คนต้องรู้เป็นตัวเลือกนะคะ นั่นคือเรื่องของสเปคหน้าจอ ทั้ง สาม รุ่นคือ Huawei Pura เจ็ดสิบ Pura เจ็ดสิบ Pro หรือว่า Pura เจ็ดสิบ Ultra จะเหมือนกันเลยค่ะ คือหน้าจอไม่มีความแตกต่างกันเลย นอกจากขนาดและก็รูปแบบ คือตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra ตัวนี้คุณจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยมันมีความกึ่งโค้งนะ แล้วจอเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี หกจุดแปด นิ้วนะคะ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็น Full เอช ดี Plus ด้วย RAM ที่ให้มานี่คือ สิบหก กิก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ ค่าความสว่างก็คือสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย nits นะคะ ไม่มีปัญหาด้านการเล่นในที่แบบแสงจ้า มันดูแบบสวยมากจากขอบด้านข้างตรงเนี้ย จะเห็นว่าบางๆแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ก็จุใจกันไปเลยคือ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ด้วย ชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเห็นบางแต่ว่าซีว่ามันก็มีน้ำหนักที่พอดิบพอดีกับการจับนะไม่ไม่เบาเกินไปบางทีจับเบาเกินไปคือแบบมีอะไรอยู่ในนี้ไหม ทั้ง สาม รุ่นสามารถกันน้ำกันฝุ่นสูงสุดคือ ไอ พี หกสิบแปด เลย รอบนี้ HUAWEI เขามีการใช้หน้าจอกระจกที่พัฒนาขึ้นมาเองด้วยนะคะ นั่นก็คือตัว Crystal Armor Kunlun Glass นะคะ คุนลุนมาจากเขาคุนลุนนั่นเองนะคะจำได้ไหมที่น้องแจนเคยเอาไปทุบเกาลัด เออ แรงเบอร์นั้นเลยนะคะแต่ทำไมต้องทุบเกาลัดด้วย สายโหดก็เยอะแล้วนะ
ว่าลองทุบทุเรียน
อืม ลองไหม มาดูเรื่องชิปการประมวลผลของตัว HUAWEI Pura Series รอบนี้ดีกว่านะคะ HUAWEI Pura เจ็ดสิบ นะคะ จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Kirin เก้าพัน เอส หนึ่ง ส่วน HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Pro แล้วก็ เจ็ดสิบ Ultra จะใช้เป็น Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ระบบปฏิบัติการของเขาเป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสี่ ที่ครอบด้วย Android สิบสี่ อีกทีหนึ่งนะคะ และที่คุณอยากรู้หรือที่เรารู้กันอยู่แล้วในวงการก็คือ Huawei เนี่ยสามารถดาวน์โหลดทุกอย่างได้ผ่านแอป Gallery แต่ว่าแอปพลิเคชัน Google ต่างๆ จะไม่สามารถถูกติดตั้งโดยตรงได้จากแอป Gallery นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสรุปแล้วเราใช้แอปประเภทที่เป็นสัญชาติ Google ได้หรือไม่ได้กันแน่ ได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเช็คก่อนนิดนึงว่าซอฟต์แวร์คุณเป็นรุ่นปัจจุบันแล้ว แล้วทำการโหลดแอป Micro G คือมันมีวิธีของมันอยู่ พอคุณติดตั้งเรียบร้อยนะ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกผู้ใช้และบัญชี เลือกเพิ่มบัญชี และก็เลือกเพิ่มบัญชี Google หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินบัญชีเราได้เลยค่ะ พอเราลงชื่ออะไรต่างๆ ครบ เราจะทำการติดตั้งแอป Google ได้เลยฟังดูเหมือนยุ่งยากแต่ว่าการตั้งค่าและดาวน์โหลดแอปนะคะทำรอบเดียวก็จบก็รู้เรื่องแล้วค่ะ อาจจะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดเดียวเองค่ะ แต่แอปอื่นๆ อย่างแอปยอดฮิตพวกธนาคาร หรือว่าแอปสื่อสารต่างๆ ก็มีครบหมดนะในแอป Gallery ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆนะคะ คุณก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่การสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้ามีครบรวดเร็ว ก็ตรงตามมาตรฐานโทรศัพท์มือถือทั่วไปที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันแหละ และนี่คือทั้งหมดของ HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Ultra ที่อยู่ในมือซีที่ถือว่าตัวนี้นะเป็นมาตรฐานโทรศัพท์มือถือรุ่นเรือธง คือเป็นรุ่น flagship ที่จัดมาครบ แล้วก็พยายามหาความแตกต่าง differentiate หาจุดเด่น หาความเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเครื่องนะคะ สายถ่ายภาพถูกใจได้แน่นอน เพราะว่าสเปคกล้องเนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆในรุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเชื่อว่ารุ่นนี้นะคะสำหรับใครที่รอคอยการเปิดตัวที่จีนมาแล้ว หรือว่าลองหิ้วเครื่องที่จีนมาแล้วนะคะ รอรีวิวไม่ไหวเนี่ยก็ลองมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานต่างๆกันได้นะคะเผื่อจะมีบางฟีเจอร์อะไรที่คุณได้มาลองใช้แล้วแบบอยากจะแชร์กันนะคะ เอาเป็นว่าดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเราให้เป็นกำลังใจทีมงานกับ ceemeagain ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมารีวิวรุ่นใหม่ๆฟีเจอร์เด็ดๆโดนๆอีกต่อเนื่องไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ